ล้มเหลว 99 ครั้งแต่ครั้งเดียวสำเร็จ คุณเคยล้มเหลวไหมครับ ล้มเหลวจนไม่อยากลุกขึ้นอีกแล้ว ล้มเหลวจนคิดว่าหรือจริง ๆ แล้วเรามันไม่เก่งพอ ผมเชื่อว่าทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ต้องเคยมีโมเมนต์แบบนั้น บางคนสอบตก บางคนทำธุรกิจแล้วเจ๊ง บางคนตั้งใจสุดๆ แต่กลับไม่ได้สิ่งที่หวัง มันเจ็บใช่ไหมครับ มันเหมือนกับว่าโลกทั้งโลกกำลังบอกเราว่าพอเถอะมันไม่ใช่ทางของเรา แต่ผมอยากถามคุณกลับ ถ้าคุณล้มเหลวไปแล้ว10ครั้งคุณแน่ใจได้ยังไงว่าครั้งที่ 11 มันจะไม่ใช่ครั้งที่เปลี่ยนชีวิต ถ้าคุณหยุดตอนนี้คุณแน่ใจแล้ว หรือว่าคุณไม่ได้ทิ้งโอกาสที่รออยู่แค่ก้าวถัดไป ความล้มเหลวมันไม่ใช่คำตัดสิน ความล้มเหลวมันเป็นครู ครูที่คอยสอนเราทีละนิดว่าอะไรใช้ได้อะไรใช้ไม่ได้ โทมัส เอดิสัน เขาล้มเหลวในการทำหลอดไฟมากกว่าพันครั้ง คนรอบตัวหัวเราะเขาถูกบอกว่าเสียเวลาเขาถูกมองว่าเพ้อฝัน แต่เขาพูดว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลวหรอกฉันแค่หาวิธีที่ไม่ work เจอไปพันวิธีเท่านั้นเอง และเพราะความพยายามครั้งเดียวที่สำเร็จโลกทั้งโลกก็สว่างไสว คิดดูสิครับ ถ้าเขาหยุดที่ครั้งที่ 100 วันนี้เราอาจไม่มีแสงไฟอยู่ในห้องนี้ด้วยซ้ำ หรือคุณเคยได้ยินเรื่องของนักวิ่งไหมครับ คนที่ล้มคาสนามซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ทุกครั้งที่เขาลุกขึ้นเขาแข็งแรงขึ้น จนวันหนึ่งเขาวิ่งถึงเส้นชัยแล้วคนทั้งสนามลุกขึ้นปรบมือ สิ่งที่ทำให้เขาชนะไม่ใช่ความเร็ว แต่คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ 99 ครั้งที่คุณล้มเหลว คือการซ้อม คือการฝึก คือการสร้างกล้ามเนื้อให้ใจคุณแข็งแรงกว่าคนทั่วไป ความสำเร็จไม่ได้วัดกันว่าใครไม่เคยล้ม แต่มันวัดกันที่ใคร ลุกได้กี่ครั้ง และผมอยากให้คุณจำไว้ ความล้มเหลว 99 ครั้งจะไม่มีค่าเลยถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะยอมแพ้ แต่ถ้าคุณกัดฟันสู้ต่อไป ครั้งเดียวที่คุณสำเร็จ มันจะกลบทุกบาดแผลทุกน้ำตาทุกเสียงดูถูกที่คุณเคยเจอ วันนั้นคุณจะหันกลับไปมอง แล้วพูดกับตัวเองว่า ดีแล้วที่ฉันไม่ยอมแพ้ตั้งแต่ครั้งแรก ดีแล้วที่ฉันอดทนผ่าน 99 ครั้งที่เจ็บปวด เพราะครั้งที่ 100 มันได้เปลี่ยนทั้งชีวิตฉันไปแล้ว